สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทดสอบสัญญาณ 5G กับบริการ Fix IP Anywhere ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำเราเตอร์ 5G ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราเตอร์ 5G ตัวนี้สามารถที่จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แบบ 5G ได้ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีสายแลนนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับกล่องขาวได้ ทดสอบสัญญาณ 5G โดยตรงนะครับ ผมเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ 5G โดยตรงนะครับ ทดสอบกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะทดสอบ Fix IP Anywhere นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับจากเราเตอร์ 5G นะครับ แล้วก็ช่องที่มีเลข IP นะครับ ก็มาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ IP ที่ทดสอบก็จะเป็น 103.164.85.x นะครับ ทดสอบสัญญาณกันนะครับ ข้อควรระวังในการใช้สัญญาณ 5G กับบริการ Fix IP Anywhere หรือในการแชร์เน็ตนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณใช้เราเตอร์ 5G เพื่อแชร์เน็ตนะครับ ก็ควรจะใช้เป็นแบบ Unlimit จะดีกว่านะครับ อย่างผมเนี่ย ผมใช้บริการของ True เดือนละ 299 บาท สามารถรับส่งข้อมูลได้ 1.5 กิก ผม test speed ไปประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ bandwidth ก็วิ่งไปเกือบๆ1กิกแล้วนะครับ เรียกว่า bandwidth วิ่งไปเร็วมากเลยนะครับ แนะนำว่าให้คุณใช้เป็นแบบ Unlimit เดือนละประมาณพันกว่านิดหน่อยก็จะดีกว่า ขอบคุณครับ